สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็มาพบกันเช่นเดิมนะคะกับทำอะไรดี Channel นะคะเพื่อนๆ วันนี้เรามีแอปหาเงินออนไลน์ตัวใหม่มาแนะนำเพื่อนๆนะคะ เพิ่งอัปเดตล่าสุดนะคะ น่าจะเป็นเมื่อวานนะคะ วันที่ 19 นะคะ ที่แอปตัวนี้เขาได้เปิดตัวออกมานะคะ แอปมีชื่อว่า Go ig นะคะเพื่อนๆ เป็นแอปตัวใหม่ หาเงินออนไลน์คล้ายๆกับแอปตัวอื่นทุกอย่างเลยนะคะ แต่ว่าการใช้งานแอปของเขาค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ คือเขาให้มีการกดติดตามในส่วนของ IG จริงๆนะคะเพื่อนๆเนาะ ก็คือคนที่จะเล่นก็คือต้องมี IG นะคะ เพื่อนๆต้องสมัคร IG ก่อนเนาะ ก็จะทำแอปตัวนี้ได้นะคะ คือเราเคยลองทำส่งรูปมั่วเหมือนแอปตัวอื่นแล้ว แต่บังเอิญว่าส่งไม่สำเร็จนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีสมัครกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะให้เพื่อนๆคลิกลิงก์สมัครใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะ เดี๋ยวทำอะไรดี Channel จะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะเพื่อนๆ คลิกลงทะเบียนเลยค่ะ พอคลิกลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวบวก 66 เนี้ยเราไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเขานะคะ เขาใส่ไว้ให้เราแล้วเนาะ เราก็ใส่หมายเลขโทรศัพท์นะคะ โอเค อันนี้เป็นหมายเลขโทรศัพท์ที่มาเทสให้ดูนะ แล้วก็บรรทัดนี้ก็คือกรุณากรอกรหัสนะคะ ก็คือเขาให้กรอกรหัส 37115 ที่โชว์ข้างบน ที่โชว์ในหน้าแอปของเรานะ 37155 นะคะ ขออภัย พอเราใส่เสร็จนะคะ ก็ให้เรากดส่งการตรวจสอบนะคะ อย่าเพิ่งทำอะไรนะ แล้วเขาก็จะส่งในส่วนของรหัส 4 หลักมาที่เบอร์มือถือเราที่เราลงนะคะ รหัสก็ได้มาแล้วนะคะ เราก็ใส่เลย แล้วก็บรรทัดต่อไปนะคะ ค่ะ ส่วนตัวนี้เราก็ใส่รหัสผ่านนะคะเพื่อนๆ เราจะเอาเป็นหมายเลขเดียวกันกับเบอร์มือถือเราก็ได้นะคะ หลังจากนั้นก็กดลงทะเบียนเลยนะคะ โอเค ระบบขึ้นโชว์ลงทะเบียนสำเร็จนะคะเพื่อนๆ ลงทะเบียนสำเร็จแล้ว เขาจะไปไหนต่อไม่ได้ ให้เราคลิกตรงนี้เลยนะคะ ตรงหน้าแรกเลย เข้าสู่ระบบเลยนะ แล้วเราก็เข้าด้วยเบอร์มือถือเมื่อสักครู่นะคะ ที่เราได้ลงทะเบียนนะคะ ว่าง แล้วก็กดใส่รหัสเมื่อสักครู่นะคะ โอเค มันก็จะเข้ามาหน้าตาแบบนี้นะคะเพื่อนๆเหมือนแอปอื่นทั่วไปเลยนะคะ เหมือนแอปอื่นเลยที่เข้าใช้งานนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะมาสอนการทำภารกิจนะคะ หลักๆเลย เราเข้าไปปลดล็อกนะคะ เห็นไหมเป็นรูปมือนะคะ เป็นรูปมือตรงนี้เราคลิกเข้าไปเลยค่ะ แนะนำตอนแรกอย่าเพิ่งสมัคร VIP นะคะ ให้เราเทสการถอนก่อน พอดีเขาบอกว่าถอนขั้นต่ำอยู่ที่100 บาทนะคะ เราก็ปลดล็อกเลยค่ะ ลืมบอกนะคะ สายฟรีนะคะ ได้อยู่ที่ 3 วันนะคะเพื่อนๆ ในงานละ 5 บาทนะ ค่ะ การทำงานของแอปตัวนี้นะคะ ให้เพื่อนๆกดไปคำว่างานนะคะ เห็นไหมตรงที่เป็นรูปถูกใจอะค่ะ กดคลิกเข้าไปเลยค่ะ มันก็จะขึ้นว่านำงานให้เรานะคะ แอปตัวนี้นะคะเพื่อนๆมันรับได้ครั้งละ1งานนะคะ แต่เราก็ต้องดูกดติดตามในส่วนของ Instagram จริงๆค่ะ ไม่งั้นมันตรวจสอบไม่ผ่านนะคะ กดลองกดเลยนะคะ กดนำงาน เห็นไหมมันจะดีดมาตรงนี้เลย แล้วก็กดเปิดสินะคะ เราจะอัปโหลดเลยไม่ได้นะคะ คือเขาไม่ให้ผ่านนะคะ เราต้องทำงานจริงๆนะคะ จะลักไก่ไม่ได้เหมือนแอปตัวอื่นนะ เราก็กดติดตามนะคะ โอเค มันเข้าไม่ได้ แล้วก็หาวิธีเข้าใหม่ นะคะ แล้วก็กดไม่ใช่ แล้วก็หาวิธีเปิดเข้าใหม่นะ ใช้ Instagram นะ กดแบบนี้ก็ได้ แล้วก็มากดติดตาม อย่างนี้ก็ได้ แล้วเราก็แคป ถ้าเราเข้าไม่ได้ ถ้าเขาเข้าหน้าหลักไม่ได้ เราก็ทำแบบนี้ก็ได้ พอเราแคปแล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วกดกลับไปที่หน้าเดิม นะคะ แล้วก็อัปโหลดรูปภาพ แล้วก็ใช้รูปภาพเมื่อกี้นะคะ โหลด แล้วก็เสร็จ เขาตรวจสอบเร็วอยู่นะคะเพื่อนๆ ย้ำเลยว่าเราใส่มั่วน่ะ คือไม่ผ่านนะคะ บอกเลยเราจะเสียเวลาทำหลายรอบมาก ใส่รูปมั่วเหมือนแอปอื่นไม่ได้นะคะ แอปนี้นะ แป๊บเดียวเขาจะตรวจสอบเสร็จนะ ให้เราไปดูตรวจสอบบันทึกนะ บันทึกแล้วก็ในกระบวนการ ถ้าเขาไม่ผ่าน เขาจะมาอยู่ในกระบวนการเหมือนเดิม แป๊บเดียวเสร็จนะคะเพื่อนๆ รอดูนะ ไม่ถือว่านานนะคะเพื่อน นะ แป๊บนึงนะ โอเค เดี๋ยวเราไม่รอเนาะ เดี๋ยวเราไปสู่ขั้นตอน การผูกบัญชีเลยนะคะเพื่อนๆ ขั้นตอนการผูกบัญชีนะคะ ให้เราเข้าข้อมูลส่วนตัวนะคะ ข้อมูลส่วนตัวตรงนี้มันทำยากนิดนึง มันจะไม่เหมือนแอป ตัวอื่นนะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นแล้วก็ให้เรากดในส่วนของ บัตรธนาคารของฉันนะคะ คลิกเลยค่ะ มันค่อนข้างสับสนนิดนึงนะคะ ตอนนี้เราจะกดอะไรไม่ได้นะคะ เรากดไม่ได้เลย 3 ช่องชื่อจริง หมายเลขธนาคาร ชื่อธนาคารเนี่ย เราจะกดไม่ได้เลยนะคะ เพื่อนๆให้กดตรง การตั้งค่า S ก่อนนะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมต้องเป็นอย่างนี้ก่อน หลังจากที่เรากดแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็ให้เราลบตรงหมายเลขเบอร์โทรศัพท์นะ คือมันจะเบลอไว้เฉยๆ คือถ้าเราไม่ลบเราจะใส่ไม่ได้เลยนะคะเพื่อนๆ เราก็ใส่หมายเลขโทรศัพท์เราที่เราลงทะเบียนนะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ใส่รหัสยืนยันนะคะ เราก็คือต้องกดส่งรหัสยืนยันก่อนนะ กดตรงนี้ก่อน เขาก็จะส่งรหัสมาให้เรานะคะเพื่อนๆ เราก็ใช้รหัสนี้แหละในการเอามาลงทะเบียนนะคะ โอเค รหัสเรามาแล้วเราก็ใส่กันเลยนะคะ แล้วก็กดถัดไปนะคะ พอใส่เสร็จนะคะ เราจะได้รับทาง SMS ที่เบอร์นี้นะ โอเค ได้แล้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ชื่อจริงตรงนี้เลยนะคะ เราก็ใส่ชื่อสกุลจริงนะ ที่เราจะให้เขาโอนเงินให้นะ โอเค พอใส่แล้วขั้นตอนต่อไปก็ให้เราใส่หมายเลขบัตรบัญชีธนาคารนะคะเพื่อนๆ บางตัวอาจจะเบลอไว้นะคะเพื่อนๆนะ พอดีมันเป็นข้อมูลของทำอะไรดี Channel เนาะ แล้วก็ชื่อบัญชีตัวนี้เราต้องพิมพ์เอานะคะเพื่อนๆนี้คือข้อเสียนะคะ โอเคค่ะ หลังจากนั้นเขาจะให้เรากำหนดรหัสผ่านถอนเงินนะคะ เราสามารถกำหนดได้แค่4ตัวนะคะ เขาให้เรากำหนดแค่4ตัวนะ ขอเบลอไว้นะคะเพื่อนๆนะ จดไว้นะคะ แล้วขอย้ำก่อนนะคะว่าจดไว้นะ โอเค หลังจากเราใส่ เลขในส่วนของรหัสการถอนเงินเสร็จแล้วเรากด กำหนดในไทย next type เลยนะคะ เราก็กดเลย ตอนนี้ก็คือเป็นการเสร็จสิ้นนะคะเพื่อนๆเนาะ โอเค ส่วนงานตอนนี้เขากำลังตรวจสอบอยู่นะคะเพื่อนๆแต่ว่าผ่านแน่นอน 100% ถ้าทำตามที่ทำอะไรดี Channel แนะนำนะคะเพื่อนๆ เนาะส่วนขั้นตอนการสมัครการทำภารกิจการ ผูกบัญชีก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวถ้ามันถอนได้พรุ่งนี้เดี๋ยวจะมาทำคลิปในส่วนของการถอนเงินให้ดูนะคะเพื่อนๆเนาะยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในส่วนของช่อง YouTube ด้วยนะคะเป็นช่องเปิดใหม่นะคะเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวยังไงก็ลิงก์การสมัครก็คืออยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะคะใครสนใจอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะคะเดี๋ยวทำอะไรดี Channel จะมาตอบคอมเมนต์ทีหลังนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ